ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติครับ วันนี้แดดร่มลมตกลุงจะ ชวนมา ดูกิ่งของ <coughs> Commiphora นะฮะ <coughs> คือมดยอบ กิ่งของมดยอบที่ลุงตอนไว้เมื่อประมาณสัก10 กว่าวันได้มั้งเห็นจะได้เพราะว่า ตอนที่ทำอ่ะก็คือ มันยังก่อนจะหนาวด้วยซ้ำนะประมาณ น่าจะประมาณปลายธันวา หรือต้นมกราไม่แน่ใจเหมือนกันช่วงนั้นจะอากาศเย็นแล้วแต่ว่าก็คิดว่ามันก็คงไม่ออกรากหรือก็อะไรแต่ว่าก็มีความคาดหวัง ฮะก็มีความคาดหวังประมาณสัก25 วัน 25 วันก็ราวๆสักกลางเดือน ประมาณกลางเดือนมกรานะฮะ เพราะลุงก็ทำไว้นะ เนี่ยดูสิต้นไม้ที่สวน มันแห้งแล้งแล้วมันเริ่มแห้งแล้งแล้ว แดดร่มลมตกแล้วคล้อยเลย อันนี้ในป่าสักนะครับป่าสักในเขตป่าสักของลุง มันก็จะมีเขต ข้างหลังนู้นจะเป็นแปลงของมดยอบ อีกแปลงหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีต้นสักพิงอยู่บ้างอิงอยู่บ้างนะ คราวนี้ <coughs> ลุงก็จะพามาดูต้นมดยอบ อีกตัวหนึ่งที่เป็น Commiphora Myrrh SP ไม่แน่ใจว่า SP อะไรก็คือ SP อย่างเดียวไม่แน่ใจว่าโซมาเลียเคนยาหรือ ตูนิเซีย หรืออะไรก็แล้วแต่โซมาเลียเอธิโอเปีย ไม่แน่ใจเยเมนโซโกตาหรือ คือไม่แน่ใจเลยแต่ใบมันเจ๋งมาก อันนี้ดูก่อนนะฮะสภาพที่ ความลงตัวของการอยู่ร่วมกันของต้นไม้ อันนี้ Boswellia sacra นะครับ กำยาน อันนี้คือกำยาน <coughs> Boswellia sacra แล้วก็ หญ้านี่จะขึ้นรกมากเลยดูสิ <coughs> คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าไอ้ใบแป๊ะก๊วยมันเป็นยังไง ฮะ ลักษณะก็คือเนี่ย ฮะ แป๊ะก๊วยไหม ดูสิ ยอดก็จะแบบว่า มีแมลงอะไรมาขออาศัย แล้วก็จะไม่แตกยอดกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะดูสิครับ อันนี้ ใบเริ่มจะวูบไปบ้างนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าส่งอาหารขึ้นมาไม่พอแล้วรากก็เริ่ม รากที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็มีน้อยนะก็เลยก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่คือ Commiphora นะครับนี่คือ Myrrh อีกตัวหนึ่งที่มีกลิ่นหอมพอสมควรแล้วก็ <coughs> เราบอกไม่ได้ว่าเอกลักษณ์ของตัวนี้มันจะหอมไปทางไหนคือพูดยากต้องมาชม ดมกลิ่นกันเอาเอง คือนี่คือยอดของเขานะ ใบแป๊ะก๊วยชัดๆเลยนะครับ อันนี้แหละ ลุงคิดว่ามันน่าจะออกรากสักสองกิ่งหรือ3กิ่ง ลุงตอนไว้4กิ่งนะครับ4ต้นนะ4กิ่ง เนี่ยครับ1 2 3 4ดูซิว่ามันจะออกกิ่งกี่กิ่ง <coughs> ตัวนี้ออกแล้วโอเค เดี๋ยวนี้ออกละ ตัวนี้ออกรากละมีรากแล้ว ตัวนี้ก็มีรากตรงนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มีแต่ ตัวนี้มีไหมตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ ยังไม่มีครับตัวนี้ยังไม่มี เอาขอสองกิ่งก่อนแล้วกันเอาไปชำก่อนนะ <coughs> เอาไปลงกระถางก่อน วันนี้เป็นอะไรไม่รู้คอเหนียวเหนียว คอเหนียวเหนียวเหมือน อากาศมันร้อนอะไรบางอย่างนี่นะครับก็ตัดใต้กิ่งเลย พยายามดูให้ดีนะอย่าไปตัดกิ่งที่มันแตกยอดออกมาใหม่นะ มาดูนะครับว่าไอเนี้ย โอ้กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ หอมฟุ้งเลยนะตัดมาแล้วสองกิ่ง โอเคนี่นะคือลักษณะ เดี๋ยวเราขอดมดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลุงจะวิเคราะห์ให้ดู โอ้ยหอมนวล หอมนวลหอมแบบ หอมนวลหอมออกเลมอน เหมือนเลมอนเหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว บอกไม่ถูก หอมนวลหอมเลมอน นวลเลมอนมี Myrrh มี ไม่รู้มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยแต่มันหอมมากนะมันหอมนะหอมหอม โอเคชื่นใจชื่นใจตัวนี้โอเคนะครับเดี๋ยวลุงจะเอาไปชำกิ่งเดี๋ยวจะพากันไปชำกิ่งกันนะโอเคครับ มาคราวนี้เราก็จะ มาใส่กระถางกัน เพราะลุงเตรียมดินไว้แล้วอันนี้เป็น <coughs> ดินหมักนะครับดินหมักกับ มูลไส้เดือนกับ กากอ้อยนะนี่ครับ ลุงมีส่วนผสมวันนี้ก็คือ มูลวัว มูลวัวที่เป็นมูลวัว นมไม่มีหญ้านะครับ จะกินฟางกินหญ้านี่ เคยมาแล้วครั้งก่อนว่า เอามูลวัวที่เป็นวัวไร่ทุ่งวัวเลี้ยงเนี่ย มาใส่ นะ พอมาใส่เสร็จแล้วมาทำเป็นดินปลูก รู้สึกว่าหญ้ามันเต็มกระถางหมดเลย พอหญ้ามันเต็มกระถางหมดก็ต้องจัดการและแก้ไขกัน มันก็เลยเป็นค่าจ้างอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปจ้างคนมาดูให้อะไรเงี้ยเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่นั่น ลุงก็เลยใช้วิธีการแบบนี้เลยเอาดินกากอ้อยเนี่ยที่เขาผสมมาแล้วเนี่ยนี่คือเขาผสมมา 50% แล้วนะ แล้วก็เอามาหมัก ใส่แล้วก็ใส่ขี้วัวลงไปด้วย แล้วก็อนาคต คือทำแบบนี้ไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมแบบนี้แล้วก็เรียกรากมาอีกเพิ่มเติม หลังจากที่รากมาเพิ่มเติมปุ๊บเราก็จะ นำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ต่อไปนะครับทำ ในแปลงของเขาอีกต่อไป โอเค มีดก็ดึงยากหน่อย อันนี้เป็น Commiphora ชนิดหนึ่งที่ลุงได้มาแล้วเพื่อนก็จะบอกคนขายบอกว่ามันเป็น SP นะซึ่งไม่รู้ชื่อแต่ใบมันเหมือนแป๊ะก๊วย พอใบเหมือนแป๊ะก๊วยก็ถามว่ามันหอมไหมตัวนี้ หอมว่าพอดมดูกลิ่นแล้วหอมจริงอ่ะก็คือหลังจากที่ส่งมาแล้วก็คือของจริง ก็เลย คิดว่าเดี๋ยวขยายต่อดีกว่า จริงๆลุงมีตัวนี้2ต้นนะ ไอ้ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นต้นนี้ฝั่งนู้นอ่ะ มันยังไม่โตขนาดนี้ <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ครั้งก่อนลุงมีความผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เอาดินที่เป็น เอาดินที่มันมีกากน้ำตาลอยู่เยอะมากแล้วทำให้ต้นไม้ไม่ชอบ ทำให้มันตาย ไม่ถึงกับตายแต่บางต้นก็คือยืนนิ่งๆ <coughs> หลังจากที่เรารดน้ำบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บเนี่ย ความหวานและน้ำตาลหรือความร้อนหรืออะไรอยู่ในดินน่ะ มันเริ่มย่อยสลายไปต้นไม้ก็เริ่มจะแตกยอดใหม่ ฮะประจวบเหมาะพอดีพอดีกันกับช่วงเวลาที่มันหนาวพอดีเลย แล้วช่วงหนาวเนี่ยต้นไม้พวกนี้จะโตช้านะครับ นี่นะเห็นรากไหมครับ เนี่ยรากก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าเราอยากจะเรียกรากให้เพิ่มเติมกว่านี้ ให้มันเยอะกว่านี้ก่อนที่จะนำไปปลูกเนาะ โอเค แล้วก็ จุ่มลงไป นะ แล้วกบดิน กบขี้วัวลงไป กบดินขี้วัว อย่างเงี้ยครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปรดน้ำแล้วก็วางไว้ในที่ร่มๆหน่อยนะฮะแล้วก็ให้รากมันออกช่วงนี้ จะต้องรดน้ำบ่อยๆเพราะว่า เราเลือกวัสดุปลูกที่มันค่อนข้างที่จะระบายน้ำได้ดีแล้วเราก็รดน้ำให้บ่อยๆได้เลย นะฮะ คือการรดน้ำนี่มันดีอย่าง บางทีมันก็จะล้างอะไรบางอย่างที่อยู่ในดินเนี่ยอยู่ในมูลวัวนี้ออกไป ออกไปออกไปออกไปหลังจากนั้นมันก็จะเหลือดิน แล้วมันก็จะเริ่มฟื้นคืนสู่สภาพแล้วก็รากมันก็จะออกมาเพื่อหากินต่อไปอ่ะวันนี้2ต้นนะครับนี่ครับเห็นไหม Commiphora นะครับหรือมดยอบหลายๆคนติดตามลุงมาก็จะรู้ว่ามดยอบคืออะไร ลุงสัญญาไว้นานแล้วว่าจะทำ เว็บไซต์แต่มันก็มีบางครั้งที่หลงทางไปบ้างก็ต้องหวนกลับมาหาวิถี ว่าจริงๆอ่ะเราต้องการที่จะทำความรู้ นำความรู้มาเผยแพร่นะแล้วก็เล่าเรื่องมดยอบและกำยานให้ทุกคนได้ฟังกันแต่คราวนี้มีบางครั้งก็จะแบบเฮ้ยให้แวบออกไปเหมือนกับคือต้องขอโทษขออภัยที่เราไม่ได้ทำ ที่ ความตั้งใจของเรามันหายไปในบางช่วงนะฮะบางช่วงมาเวลาเหมือนโดนดึงออกไป ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาประมาณเกือบสัก10 กว่าวันแล้วฮะเนี่ยนะประมาณนั้นนะแล้วก็คลิปที่เคยอัปโหลดไว้ครั้งก่อนก็ยังไม่ได้ลง detail ลงรายละเอียดอะไร คราวนี้ที่สัญญาว่าจะทำเว็บไซต์ก็ ก็ขึ้นโครงร่างเว็บไซต์เอาไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำต่อนะครับ โอเค คราวนี้เราจะต้องทำแล้วก็ตั้งใจที่จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็คือตอนนี้มันมี detail แล้วก็มันมีพวกinformation เยอะมากที่จะทำให้เป็นคอนเทนต์ซึ่งจะขึ้นให้ทุกคนได้ดูกัน คือเยอะมากเยอะจริงๆ เยอะจริง ๆ นะครับ ก็เลย คือทำใช้เวลาเป็นปีก็ไม่น่าจะหมดสำหรับพืชตระกูลพวกนี้นะ แต่ว่าลุงก็พยายามที่จะทำให้มันเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ เพราะว่า คือเราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกว่าเราทำฐานข้อมูลให้ได้ มันก็ควบคู่ไปกับการหารายละเอียด แล้วก็การหางานวิจัยต่างๆ เพื่อมาอ้างอิง แล้วก็เพื่อมาคุยให้ทุกคนได้ฟังกัน ตอนนี้ ก็คือคลิปแรกในหลายๆวันที่เรายังไม่ได้ทำคลิปกัน ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกัน แล้วก็ยัง follow อยู่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต่อไปลุงสัญญาว่าลุงจะทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ชมกัน กด ติดตามกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของลุงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติ แล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ